หลังจากประกาศข่าวดีเรื่องของการแต่งงานกับแฟนหนุ่มนอกวงการไปได้ไม่นานนะคะ ล่าสุดน้องสาวของศิลปินหนุ่มนิชคุณอย่างเชอรีน ณัฐจารี หรเวชกุลก็มีเซอร์ไพรส์ต่อเนื่องค่ะ เธอได้ประกาศข่าวดีอีกเรื่องว่าตอนนี้กำลังจะเป็นคุณแม่แล้ว โดยเชอรีนนะคะบอกว่าเอ่อเธอจะเป็นว่าที่คุณแม่มีการโพสต์รูปตัวเองพร้อมกับถือภาพอัลตราซาวด์เบบี้ในท้องนะคะโพสต์รูปนี้ใน Instagram เลย ซึ่งหลังจากนี้ค่ะ เจ้าตัวก็ได้ประกาศข่าวดีไป คนในวงการบันเทิงรวมถึงแฟนๆ ก็เข้ามาแสดงความยินดีกับเชอรีนเป็นจำนวนมาก ถือว่าเป็นข่าวน่ายินดีมากๆนะคะ ซึ่งในช่วงปีกว่าที่ผ่านมาคนในวงการบันเทิงก็ถือว่ามีทายาทกันเพียบเลย ยังไงทีมข่าวขอแสดงความยินดีกับเชอรีนด้วยค่ะ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ